กูต้องทนกับอะไร
ทนใช่ไหมทนก็ไปไม่ต้องทนไม่ต้องทนแล้วไปเลย
ไม่ ไม่ ไม่ทน
มันใช่ไหม
บ่นอะไร
บนดิ
บ่นทำไม ฮะ บ่นทำไม
ก็ดูสิเนี่ยให้เลอะเทอะไปหมด
อะไรแม่
ไม่ต้องมาแม่มาเมื่อหรอก
แม่
ว่า
ความจริงในใจ
ว่า
ไม่ต้องมานะที่หลังอะ ไม่ต้องมาแล้วนะบ้านเนี้ย
เออทีหลังอ่ะมาสกปรกแบบนี้ก็ไม่อยากมาแล้วมาทีไรก็สกปรกทุกทีเลย ออกไปก็เลี่ยมทีกลับมาก็เหมือนเดิมอีก
มาแล้วเหนื่อยว่ะ
ทำกันบ้างไหมเนี่ยทำกันบ้างไหม
โอ้โห
เอาแม่มันไม่สะอาดเนี่ยตรงเนี้ยดูที่เนี่ยขัดยังไงอ่ะ
โอ้โห แล้วอยู่ตั้งนานตั้งนานทำไมไม่ทำกัน
เอาไหนๆคนเราจะทำมันก็ต้องทำให้สะอาด
อ้าวโห มึงเนาะใช้ใช้ตรงๆไปเลยว่ะไม่ต้องมาแบบ
เอาอยากทำก็อย่าครึ่งครึ่งกลางกลาง
โอ้
เออเออ
คนเราอะทำอะไรก็ทำให้มันสุดครึ่งครึ่งกลางกลางอย่าทำเปลืองเปลืองทรัพยากร
เออ เออ เป็นไง นี่
กูแก่แล้วเว้ยกูเหนื่อย
เอาเมื่อกี้ยังบอกยังสาวอยู่เลย
เออ
ตอนเนี้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
ตอนแรกนะแม่มานี่กูเหนื่อยตอนแรกอะเหนื่อยนี่ทำนู่นทำนี่ทีหลังไม่ต้องมาแล้วเป็นไงล่ะใช้ใช้หนูอะดูเลยเป็นไงแล้วลูกแม่ก็มาแล้วลูกแม่ก็มาใช้แม่ต่อ
มันหนักกว่าแม่
เออไม่มาแล้วทีหลังอ่ะ ไม่มาแล้วไปแม่ไม่มาแล้วนะต่อไปเนี้ย มาทีไรเหนื่อยทุกทีเลยสกปรกเต็มไปหมด
อ้าว มันเริ่มที่ใคร มันเริ่มเริ่มที่ใคร
เริ่ม มาเริ่มที่ใครวะ
ที่แม่แหละ
อ้าวเหรอ
เออ
แม่เข้าใจอารมณ์หนูไหม
เออ
เข้าใจอารมณ์หนูหรือยังนี่มาถึงก็ชวนทำนู่นทำนี่แล้วเป็นไงแล้วลูกแม่พอมันมันฮึกปุ๊บเป็นยังไงฮะ นี่
กูเหนื่อยอะเนี่ย
นี่
ดูสิเนี่ยจากพื้นข้างล่างมันก็ใช้กูข้างบนต่อ สรุปแล้วไม่รู้ใครใช้ใครแล้วเนี่ย
เออ มาที่หลังอย่าไปเริ่มไปเรื่องทำความสะอาดบ้านนะอย่าไปเริ่ม
ก็เริ่มแค่นี้เดียวเอง โอ้ย
เอาพังหมดแล้ว
พังหมดแล้วมั้ง
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ยัง
นั่นนั่นนั่นใส่ใส่ตีนนะมึง
เอาแล้ว เออ
มึงมึงระวัง
ไหนเนี่ยก้อนเนี่ย
เอา เออเออ
เออมาดีๆเดี๋ยวเครื่องข้อมือพ่อพังหมด
พัง
อุ้ยกูแต่ละวัน
งานเนี้ย
เหนื่อยไปหมด
ป้าตัง
อืมเอาดิด่ายันหมา
มานี่มานี่มานี่มาลูกมา
ยันหมามันใช้ยันแม่มันด่ายันหมาเอาสิ
เอาสิ
ไปถูพื้น
มันโหดไหมล่ะ
มึงหลบ
ชีวิตเนี้ยชีวิตนี้กูต้องเจอกับอะไรกูต้องทนกับอะไรเออ
ดูสิเนี่ยไอ้แฟนไอ้แฟนหมดแทนที่จะทำอะไรกันให้เรียบร้อยบ้านก็สวยงามแต่ดูทำดิ
ใครเมื่อกี้พูดว่าอะไรทน
ไม่ทน
ทน
มองมอง
ไม่ทน
ทนใช่ไหมทนก็ไปไม่ต้องทนไม่ต้องทนแล้วไปเลย
ไม่ทน ไม่ ไม่ทน ไม่ทน
ไปให้พ่อให้แม่มารับไปเลยไม่ต้องทนไม่ขอให้ทนไป
ไม่ทน
มึงไปไหนกูไปด้วย
ไปกับใคร
ฮะ
ไปกับใคร
ไปกับพวกมึงสองคนแหละ
โอ้ยชีวิต